ครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับ Nopper Channel นะครับทริปของวันนี้ผมจะมา ทำการกางเต็นท์ที่ อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ ในระหว่างทางเห็นวิวสวยๆ นะครับก็เก็บมาฝาก เพื่อนๆทุกคนนะครับ เป็นวิวอันสวยงามเงียบสงบ ในพื้นที่เขตอำเภอภูผาม่านนะครับ โอ้โหสวยงามจริงๆครับเดี๋ยวจะสนุกสนานแค่ไหนสำหรับทริปกางเต็นท์แบบ เร่งด่วนไปเจอกันครับ นี่ครับทุกคน เป็นทุ่งนา เส้นทาง ที่อยู่ห่างมาจากตัวอำเภอภูผาม่านไม่ไกลครับ น้ำนี่โอ้โห อุดมสมบูรณ์เชียวครับปีนี้ ดูข้าวครับ เขียวขจี โอ้โหวิวอย่างงี้นี่ โอ้โห ชมอย่างเดียวครับแต่ว่าให้ทำนี่ก็คงจะ เหนื่อยหน่อยครับ <laughs> ทำไม่ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับ อ่ะ ทุกคนเดินดู วิวสวยๆโอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าข้าว โตกว่านี้นี่จะขนาดไหนครับทุกคน โอ้โห สวยงามสวยงามครับ อุทยาน ตัวนี้จะอยู่ในเขตของห่างจากตัวอำเภอภูผาม่านมาไม่เยอะนะครับ ทางเส้นนี้ก็มีจุดท่องเที่ยวที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ หลายจุดครับอันนี้เป็นเส้นทางที่จะไป ไร่อุดมสุข แต่ผมเห็นความสวยงามแล้ว อดใจไม่ได้ที่จะถ่ายมาฝากทุกคนครับ นี่สวยเลยครับสวยเลยครับ เอาละครับมาดูวิวสวยๆกันครับอาจจะเดินข้ามน้ำก่อนผมว่าคงไม่ตกน้ำนะครับ <laughs> นี่ วิวท้องทุ่งนากับชาวบ้านที่กำลังทำการ ไถนาโดยใช้รถไถเดินตามแล้วก็มี ฉากหลังเป็นภูผาม่าน โน่นแล้วครับทุกคนอุปสรรคสำหรับ การกางเต็นท์สำหรับค่ำคืนนี้โอ้โห ฝนครับดูซิคืนนี้เราจะนอน <laughs> ได้หรือเปล่าครับ กับฝนที่กำลังมารอลุ้นกันครับทุกคน จะได้นอนเย็นฉ่ำสบายๆ เหมือนเตียงน้ำนึกภาพแล้ว ไม่อยากจะพูดถึงครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับสำหรับคืนนี้ ไป เป็นไงทุกคนเป็นไงครับ ร่มรื่นครับ บริเวณห้องพัก โอ้โหอยู่ตีนภูเลยนะครับจุดนี้ ห้องพัก300บรรยากาศ รื่นรมอยู่ด้านหลังเป็น ภูผาม่านเลยนะครับ สวยงามครับทุกคน ครับก็จะพาขี่เที่ยวชมรอบๆอุทยานนะครับส่วนที่เห็นนี่ก็จะเป็นหลังละ300นะครับไม่มีห้องน้ำในตัวนะฮะส่วนที่เป็นหลังใหญ่ ที่มีห้องน้ำในตัวอยู่ที่500ครับสำหรับใครที่ ไม่ได้เอาเต็นท์มาหรือต้องการความสะดวกสบายอยากนอนห้องพักก็สามารถเข้าไปติดต่อ จองผ่านแอปพลิเคชันของทางอุทยานได้นะครับ ลานตรงนี้จะเป็นลานกิจกรรมนะครับสำหรับมีบางทีก็มีของลูกเสือเข้ามาทำกิจกรรมหรือว่าเป็นลานกางเต็นท์ของ บุคคลทั่วไปที่มาจับจองกางเต็นท์นะฮะ ช่วงนี้ก็ให้ทำการจับจองผ่านแอปพลิเคชันนะครับผมตรงนี้ก็จะมีจุดอำนวยความสะดวกห้องน้ำ จุดล้างถ้วยล้างชามนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ตลอดครับผมอันนี้จะเป็นเต็นท์ของทางอุทยานนะฮะ สามารถเข้าไปติดต่อเช่าได้ครับ มาดูมันเลยครับ อันนี้เป็นที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ ลองติดต่อดูครับ สวัสดีครับมาเช่าเต็นท์ครับ ครับ
อันนี้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ไปกางให้นะคะ ไปจุดไหนคะใกล้ๆกันหรือเปล่า
ใกล้ๆกันครับ ครับหลังจากเราติดต่อ แล้วก็ไอ้รับแผ่นรองนอนครับ ครับ เป็นชุดนะครับ แล้วเต็นท์มันกันฝนได้ไหมพี่
เต็นท์ไหน
เต็นท์อุทยานนะ
เต็นท์อุทยาน
ครับ
ก็ได้อยู่ครับเพราะว่ามันมีผ้าชีทคลุมข้างบน
อ๋อแต่ว่าเพื่อนก็เอาไฟชีตมาอยู่แหละเป็นก็ลองถามดู ครับโอเคครับ ครับกำลังขมักเขม้นในการกางเต็นท์อยู่ครับ
มากับผัว
อ๋อ เราจะนอนท่ามกลางสายฝนครับคืนนี้
ต้องมังกรมาผาที่พา
ไอ้หน่อยนี่กึ่งไว้เนี่ยอันนี้
นะครับวันนี้คิดว่ากลางคืนจะมีฝนไหมครับ
100%
100% ครับ
มีแน่นอน รอดหรือไม่รอดก็ดูกัน
ครับเห็นไหมครับ
อะไร
ฝนกำลังมาครับโน่นโน่น
เออใช่
ลุ้นสำหรับคืนนี้ครับ เราจะนอนท่ามกลางสายฝน จะเปียกไปยันไข่หรือเปล่าต้องลุ้นกันครับ
นกตัว
โอ้โหบรรยากาศสงบเงียบ อ๋อฮะ มี
วันนี้วันเสาร์ใช่ไหม
ใช่แล้ว
วันเสาร์วันนี้ ผู้เชี่ยวชาญกำลังกางเต็นท์ ใช่
คืนนี้เราจะนอน
แต่ว่าฝั่งอุทยานเสร็จก่อนแล้วเมื่อกี้คอปเตอร์พาไปดู
เร็วมากเลย
เชื้อ ปั๊บ มับ
โอ้เป็นเต็นท์ที่ เช่ากับอุทยานฮะ โอ้ขนาดใหญ่เอาเรื่องครับ นอนได้3 คน แต่ว่าจะกันฝนได้หรือเปล่า คิดว่าได้แต่ได้แค่ระดับนึงครับแต่ถ้าฝนตกก็ต้อง ลากเข้าไปใน ทาบใหญ่อีกทีหนึ่งครับ รอลุ้นดูครับสำหรับค่ำคืนนี้ ถ้าไม่ตกก็ถือว่าดีไปครับ แต่ถ้าตกก็ แก้ไขหน้างานอีกทีหนึ่ง ครับ บรรยากาศน่าจะเงียบสงบครับเป็นอุทยานจะไม่มีเสียงดัง ร่มรื่นน่าดูครับ ดูซิกลางทาไปถึงไหนแล้ว
พูดเองเลย
จุดนี้ก็จะเป็นจุด ร้านค้าสวัสดิการของทางอุทยานนะครับ วิว ด้านล่างก็จะเป็นพื้นที่ทำการเกษตรของชาวบ้านครับ คิดว่าใช่นะโอ้โห ดินดำดินร่วน โอ้โห สวยงามครับ โอ้โหเงียบสงบครับ นี่ก็จะเป็น ผู้มากางเต็นท์ ผู้จะมาพิชิตฝนสำหรับค่ำคืนนี้ครับทุกคน โอ้โหสวยงามสวยงาม เงียบสงบครับ สำหรับใครที่เป็นสายอุทยานนี่ก็ เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่แนะนำเหมือนกันครับ มีศาลาสำหรับ พักผ่อนหย่อนใจ ครับมี ห้องน้ำไว้บริการครับ นี่นะฮะก็เป็น อ่างไว้ล้างหน้า ล้างถ้วยล้างชามใช่ไหมดูสิ นี่ถังเศษอาหารนะครับ ไว้บริการนักท่องเที่ยว มีหลายจุดเลยฮะ สะดวกสบายแน่นอนครับมาที่นี่ห้องน้ำก็ มีบริการรองรับไว้เยอะ ถ้าใครชอบสายอุทยานนี่ แนะนำนะฮะเงียบสงบ ขอความร่วมมือ คัดแยกขยะนี่ สวยงามทีเดียวครับสวยงามทีเดียวใกล้ชิดกับ เขาใกล้ๆเลยครับ คู่รักกำลังสวีทกันนะครับโอ้โห ถึงกับโลกเป็นสีชมพูเลยทีเดียวฮะ โอ้โห อันนี้ลงทุนซื้อแก๊สปิกนิกเลยนะครับ อันนี้เป็นเมนูที่เราคาดว่าจะสามารถทำได้นะครับคิดว่าอุทยานน่าจะอนุญาตให้อยู่นะครับเพราะว่าคนก็ไม่เยอะ ลองดูกันอีกทีนะครับ โอ้ขอบคุณสำหรับเก้าอี้ดีๆนะครับผมโอ้โหมาตัวเปล่านี่มันดีอย่างนี้จริงๆครับ
นู่น
เอาตรงนี้ครับตรงนี้ โอ
นั่งถังมาเดียวนะ
้
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ครับ
นั่งถังน้ำแข็งเลยครับ
โอ้ไม่มีที่ว่างสำหรับคนมาตัวเปล่านะครับ นี่หงายแล้วทุกคน โอ้โหกลางหน้าฝนก็จะเจอ ฝนอย่างนี้นะครับฝนลงมาเรียบร้อย โอ้โหเย็นชุ่มฉ่ำซ่านกระเซ็น โอ้โห ได้บรรยากาศดีครับ ดูฮะ นี่ถ้าให้ดีครับมี ไอหมอก ติดตามโขดเขานี่คงจะแบบฟินหน้าดูครับทุกคน บรรยากาศแห่งความฉ่ำเย็น โอ้โห ฝนปรอยๆ สีต้นไม้เขียวๆครับทุกคน เอาละครับ หลังจากฝนได้ตกมาสักพักก็จะมีลมตามมา โอ้โห โยกเลยทีเดียวฮะ ได้ฟีลลิ่งอีกแบบนึงฮะ
เบื่อยูทูบเบอร์แล้วเริ่มรำคาญแล้ว
มัน ต้มเลย
ทำไรครับ
เอาทำไมมาบ้อน้ำซุปใส่
เอาเขาลืมป่ะ
เอาน้ำเปล่า
ต้มเลยมันเนี่ยมันนัวอยู่แล้วมันสับปะหลัง
น้ำซุปจะ บูดหรือเปล่าไม่ได้ใส่ตู้เย็นไว้
เออ
อ๋อ
ซีมึงก่อนเนี่ยมันบูดบ่ขึ้นบ่ใส่ตู้เย็น
คือคิดไหมอ่ะ
คิดไหมอ่ะ
คิดไหม
เออ
พอแล้ว กินยังคิวๆอยู่
กินน่าจะผ่านนะ
เดี๋ยวลองดมมือ
ใช่ค่ะ
ดมมือดมมือก่อน
บ่ตัวนี้นะหาอย่างว่ามากัน
แก้ไขเฉพาะหน้าครับ ลมมาครับ
ก็
เต็นท์ถึงกับโยกทีเดียวฮะทุกคน โอ้โห อันนี้ใช้ที่กันลมจาก K2 ใช่ไหมครับนี่
อันนี้ของฟรีจากเสียนก
ของฟรี <laughs> ของฟรีอันนี้ผมก็ไม่เอาฮะ
มันเห็นอาหารมันอยู่ในปลานะเห็นอาหารปลา
อันนี้รู้ไหม
จืดปะ
อะไรครับ
มาแล้วมาแล้ว
อะไร
บอกฝั่งนี้
แมว
หมอก
นึกว่าแมวหมอก
คุณยังไม่จบเรื่องแมวเดี๋ยวคุณ
แต่ซีมึงก่อน
รู้สึกชาติ
นะไอ้ว่ามันจืดปะขนาดใส่สีฟ้าเลย
ครับทุกคนนี่แหละ หลังจากที่ว่าฝนลงเม็ดเมื่อสักครู่ เราจะเจอความงามของเมฆหมอกแบบ มันจะลอยมาเกาะตามเขาเนี่ยมันจะ เห็นแล้วมันชุ่มฉ่ำมากครับเพื่อนๆเป็น สิ่งที่ชอบเที่ยวในหน้าฝนนะครับแต่ความงามหลังจากที่ฝนตกมันสวยงามเสมอครับ
ไป
ไงบ้างครับ นี่ครับหลังจากฝนได้หยุด นี่ พี่หมอก็เข้าจู่โจมเลยทันที สุดยอดแห่งความ ฟินครับทุกคน เป็นไงครับเป็นไงครับหมอกมาเต็ม โหล้อมหน้าล้อมหลังเลยทีเดียวครับผม ความฟินนี้อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาได้สัมผัสกันทุกคนเลยนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว
ภูผาม่านครับไม่ใช่น้ำหนาว
เหงาจริงครับเหงานี่นะครับ ห้องสุขา รีวิวให้ดูนะครับ สะอาดสะอ้านเชียวครับ เหมาะสำหรับครอบครัวที่มากางเต็นท์ สะดวกสะอาดปลอดภัยครับสำหรับอุทยานแห่งชาติ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน เช้านี้ที่ อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน เราไปดูวิวข้างนอกกัน จะสวยแค่ไหน นี่เป็น เมนูสำหรับเช้านี้นะครับทุกคน ตื่นมา
ไอ้กวางเราไปล่ามัน
ทานอาหารเช้าด้วยกันครับ รับประทานอาหารเช้าเด็ดๆสำหรับเช้านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับแม่ครัวนะครับที่จัดอาหารเจ๋งๆให้นะฮะ
คุ้มมากจานละ500
โอ้โห
ถูกต้องกำลังจะพูด
ครับสำหรับทริปนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ จะเตรียมตัวกลับไปแล้ว หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกสนานในการรับชมนะครับ นี่แหละครับทุกคนอุทยานแห่งชาติภูผาม่านวันนี้ ฟินพาเที่ยวอีกแล้วครับ โอ้โหไปกับรถคู่ใจยังไงก็สนุกครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะฮะ หากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆ สนุกๆเพื่อให้เพื่อนได้ติดตามว่าทริปถัดไปเราจะไปที่ไหนกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ